เป็นเวลากี่กับกี่กันได้ปรากฏขึ้นในคืนวันนั้นว่า ได้เป็นมาอย่างนั้นจริงๆตามร่องรอยที่พระองค์เคยเกิดเคยตายตกนรกหมกไหม้ขึ้นสวรรค์ชั้นพรหมตามร่องรอยมาเป็นลำดับ ด้วย บุพเพนิวาสานุสติญาณ <coughs> ทรงระลึก ชาติย้อนหลังได้ ตลอดทั่วถึงนี่เป็นปฐมญาณ ในคืนวันนั้น ได้ผลจากการอบรมภาวนาอานาปานสติ อันดับที่สองมัชฌิมายาม เมื่อทรงเล็งญาณดูปุพเพนิวาส ของพระพุทธเจ้าว่าทรงเป็นมาอย่างไรตลอดทั่วถึงแล้วก็ทรงเล็งญาณพินิจพิจารณา จตุปาตญาณดูความเกิดความตายความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของสัตว์ทั่วโลกธาตุนี้ ก็มีลักษณะเช่นเดียวกันนี้หมดไม่มีใครแปลกประหลาดต่างกันเลย มีเกิดกับตายสูงสูงต่ำต่ำลุ่มลุ่มดอนดอน <coughs> ไปเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าทรงตะเกียกตะกายมาแล้วในภพชาติต่างๆนั่นแหละ <coughs> เมื่อทรงพิจารณาสัตวโลกจนหาประมาณไม่ได้ในเรื่องการเกิดการตายความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงของสัตว์โลกนั้นแล้ว ก็ทรงพิจารณาย้อนหาสาเหตุ คือการเกิดตายของสัตว์โลกทั้งเขาทั้งเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ไม่หยุดไม่ถอยนี้เป็นมาเพราะอะไร ก็ทรงพิจารณาจตุปะจะ <coughs> พิจารณาปัจจัยการ ปฏิจจสมุปบาท คือร่องรอยแห่งความเกิดตายตามเข้าไปร่องรอยแห่งความเกิดตายนี่มาจากไหน ก็ไปถึงจุดอวิชชาปัจจยาสังขารา นี่เป็นที่รวมแห่งภพชาติอยู่ในจุดนี้คืออวิชชาปัจจยา นี่คือเชื้อแห่งภพแห่งชาติให้สัตว์เกิดสัตว์ตายไม่เลือกหน้า มาตลอดกับตลอดการฝังอยู่ภายในจิตคือฝังอยู่ภายในพระทัยของพระพุทธเจ้า กับฝังอยู่ในจิตของสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นเช่นเดียวกัน พระองค์ได้ทราบอย่างชัดเจนแล้วในเรื่องเหล่านี้ก็ได้พิจารณาลงในจุดนั้นด้วยพระญาณอย่างทราบ ทำลายอวิชชาปัจจยาขาด แตกสะบั้นลงไปจากพระทัยแล้วตรัสรู้ขึ้นมา เป็นองค์ศาสดาของโลกนั้น ตรัสรู้ขึ้นมาในท่ามกลางแห่งอริยสัจ คือทุกข์ สมุทัย นี่เป็นฝ่ายผูกพันฝ่ายผูกมัดบีบบี้สีไฟสัตว์ทั้งหลายให้เกิดให้ตายไม่มีวันหยุดวันถอย ทรงพิจารณาด้วยมรรคคือพระปัญญาพระสติพระปัญญาพิจารณาใคร่ครวญสาเหตุที่พาให้เกิดให้ตายนี้ ก็วิ่งเขาถึงสมุทัยอันเป็น ยอดแห่งสมุทัยคือยอดกิเลสทั้งหลายเข้าถึงจุดนั้นจึงได้ทำลายจุดนั้นแต่กระจายไปเรียกว่า ได้อุบัติขึ้นแล้วในท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่ คือทุกข์สมุทัย นิโรธมรรค ทั้งสี่อย่างนี้นิโรธกับมรรคเป็นฝ่ายแก้ไขฝ่ายถอดถอน ทุกข์สมุทัยให้ขาดกระเด็นออกจากใจแล้ว พระจิตผุดขึ้นในท่ามกลางแห่งอริยสัจสี่นี้เป็นพระพุทธเจ้าเต็มองค์ขึ้นมา นี่เรียกว่าเป็นศาสดาของโลกแล้วตั้งแต่ขณะที่ตรัสรู้ธรรม ฟาดฟันหันแหลกกิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจตรัสรู้ธรรมขึ้นมาถึงแดนแห่งความบริสุทธิ์เรียกว่าถึงพระนิพพานสดสดร้อนร้อน แล้วจึงทรงพิจารณาเลือนญาณดูสัตวโลกที่ควรจะโปรดปรานได้มากน้อยเพียงไร ก็เริ่มประกาศสอนธรรมมาตั้งแต่บัดนั้น นี่แหละธรรมของพระพุทธเจ้า เป็นธรรมที่เลิศเลอ เลิศเลอมาจาก ความบริสุทธิ์หลุดพ้นแล้วทุกประการเนี่ยศาสดาของเรามีตนมีตัวมีหลักมีเกณฑ์ มีร่องรอยเป็นมาอย่างนี้ ไม่ใช่อยู่ๆก็ ถือพระพุทธเจ้าถือพระธรรมถือพระสงฆ์อย่างลอยๆอย่างนั้น พระพุทธเจ้ามีหลักมีเกณฑ์ มีต้นรากต้นฐาน ต้นฐานที่ให้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าได้ทรงอุบัติขึ้นมาจากอริยสัจสี่ ธรรมที่ ปรากฏขึ้นในขณะที่ตรัสรู้นั้นเรียกว่าธรรมที่บริสุทธิ์สุดส่วนไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนแล้วในโลกทั้งสามนี้ ธรรมนี้เรียกว่าธรรมอัศจรรย์เลยโลกเลยสงสารเลยสมมุติโดยประการทั้งปวง นี่แหละที่ว่าพระธรรมเลิศพระพุทธเจ้าเลิศด้วยการตรัสรู้ธรรมนี้ อันดับที่สามบรรดาผู้สดับตรับฟังตามพระพุทธเจ้า ก็เรียกว่าสาวก แปลว่าผู้สดับตรับฟังผู้ได้รับการอบรมจากพระพุทธเจ้าแล้วบำเพ็ญตามพระองค์ ก็ได้ปรากฏผลขึ้นมายกตัวอย่างในปฐมสาวก ก็คือเบญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัญญาโกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามอัสสชิ ทั้งห้าองค์นี้ได้สดับธรรมจากพระพุทธเจ้าเพราะพร้อมแล้วด้วยบารมีพร้อมที่จะหลุดพ้นอยู่แล้ว ถ้าเป็นวัวก็อยู่ปากคอก คอยที่จะออกจากคอกเมื่อ ประตูเปิดเมื่อไรก็ออกเมื่อนั้น นี่เมื่อพระธรรมของพระพุทธเจ้า เปิดลงออกเมื่อไร ท่านก็ทราบธรรมในขณะนั้น ได้บรรลุธรรมขึ้นมาเบื้องต้นก็พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้ รู้ได้เห็นกระแสแห่งธรรม ขึ้นภายในใจถึงกับได้ได้เปล่งอุทานออกมาว่า ยังกิญจิสมุทัยธัมมังสัพบันตังนิโรธธัมมัง แปลตามศัพท์ธรรมดาเขาเรียกว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับเป็นธรรมดา ถ้าแปลตามท่านผู้ที่รู้ผู้ที่เห็นถึงกับออกอุทานขึ้นมาเช่นนั้น ต้องเป็นธรรมที่ถึงใจ อุทานออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า สิ่งใดก็ตามเกิดแล้วดับทั้งนั้นหาที่ไว้วางใจไม่ได้สามแดนโลกธาตุนี้มีกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาครอบไว้หมดแล้วหาที่จะ เป็นที่พึ่งที่พิงอิงอาศัยฝากเป็นฝากตายไม่ได้มีธรรมเท่านั้นเนี่ยพระ อัญญาโกณฑัญญะได้เปล่งอุทานขึ้นมาเวลานั้นอย่างถึงใจ ก็มีบทสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าทรงเปล่งอุทานรับความตื่นเต้นของพระเบญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นว่า อัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญอัญญาสีวัตโพโกณฑัญโญ พระอัญญาโกณฑัญญะผู้เจริญได้รู้แล้วหนอได้รู้แล้วหนอนี่เป็นปฐมสาวกและเป็นปฐมแห่งสรณะ ของพวกเรา องค์ที่สาม พระองค์แรกคือพระพุทธเจ้าที่เรากล่าวถึงว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ อันดับที่สองธัมมังสรณังคัจฉามิที่เป็นธรรมละเลิศเลอะล้ำเลิศประเสริฐสุด อันดับที่สามได้แก่พระสงฆ์สาวกที่ได้ตรัสรู้ธรรมขึ้นมาหลังจากการฟังธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแล้วก็ฟังอนัตตลักขณสูตร จิตได้หลุดพ้นออกมาจากกิเลสโดยสิ้นเชิงในอนัตตลักขณสูตรนั้น จึงได้มาเป็นสรณะของพวกเราเริ่มมีสัง ฆังสรณังคัจฉามิมาตั้งแต่บัดนั้นต่อจากนั้นพระสงฆ์สาวก ผู้อบรมตามพระพุทธเจ้าก็ปรากฏผลขึ้นมาเรื่อยๆว่าองค์นี้สำเร็จพระโสดา องค์นี้สำเร็จพระสกิทาคา องค์นี้สำเร็จพระอนาคา องค์นี้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตัดกิเลสขึ้นออกจากจิตใจโดยสิ้นเชิง เป็นผลรองลำดับลำดากันลงมาเรื่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆเพราะมีผู้บำเพ็ญตามพระพุทธเจ้า โดยสม่ำเสมอสรณะจึงมีมากขึ้นโดยลำดับนี่แหละศาสนาของพระพุทธเจ้าของเราเป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลส ไม่ใช่เป็นศาสนาที่เสกสรรปั้นยอขึ้น ด้วยความสำคัญว่าศาสนาของตนดีของตนเลิศทั้งๆที่เจ้าของศาสนานั้น เป็นคลังกิเลส กิเลสไม่ได้หลุดลอยออกจากศาสนาเลยแต่ก็ประกาศตนว่าเป็นศาสนาเป็นศาสดาขึ้นมาอย่างนี้ก็ไม่ตรงกับความจริงที่ว่าเป็นศาสดาเอกได้เหมือนพระพุทธเจ้าของเรา นี่เป็นศาสนาเป็นศาสดา เป็นศาสนาของผู้สิ้นกิเลส ไม่ได้เหมือนศาสนาใดลัทธิใดที่มีกิเลสเต็มหัวใจแล้วประกาศตนออกมาว่าเป็นเจ้าของศาสนา ศาสนานี่แลจึงเป็นศาสนาคู่โลกคู่สงสารคู่บ้านคู่เมืองเรื่อยมา แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ใดตรัสรู้ธรรมขึ้นมา ก็ตรัสรู้แบบเดียวกัน รู้เห็นอย่างเดียวกันหมดในความจริงทั้งหลายที่มีอยู่ในแดนสมมตินี้ ทรงรู้ทรงเห็นอย่างเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเวลา แนะนำสั่งสอนโลกจึงสั่งสอนแบบเดียวกันไม่มีพระพุทธเจ้าพระองค์ใดสั่งสอนโลกด้วยการแหวกแนวกันไม่มี เพราะความจริงทั้งหลาย มีมาดั้งเดิมมีเหมือนกันผู้รู้ก็รู้ตามหลักความจริงที่มีอยู่เป็นอยู่มากี่กับกี่กันแล้วสอนแบบเดียวกัน ไม่มีผิดเพี้ยนจากกันแม้แต่น้อยนี่แหละศาสนาเหล่านี้แหละของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เป็นศาสนาคู่โลกคู่สงสารคู่บ้านคู่เมือง เป็นศาสนาที่จะส่งเสริมบารมีของท่านผู้บำเพ็ญคุณงามความดี บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ด้วยภาคปฏิบัติต่างๆให้เป็นสิริมงคลและมหามงคลแก่ตนเป็นบารมีเพิ่มบารมีขึ้นเป็นลำดับ ด้วยอำนาจแห่งการปฏิบัติธรรมของท่านผู้บริสุทธิ์ทางด้านจิตใจ เป็นเจ้าของศาสนา นี่พวกเราทั้งหลายก็ได้เกิดมาในท่ามกลางแห่งพระพุทธศาสนาวันนี้ได้ชี้แจงเรื่องหลักเกณฑ์ของศาสนาเป็นมาอย่างไรให้พี่น้องทั้งหลายได้ทราบว่ามีมูลมีเหตุผลกลไกมีหลักเกณฑ์มาอย่างนี้ เราชาวพุทธไม่ได้ถือพระพุทธศาสนาแบบลอยลม เราถืออย่างมีหลักมีเกณฑ์มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลายชาวไทยเรา ได้ตั้งหน้าตั้งตาประพฤติปฏิบัติแก้ไขดัดแปลงตนเองตามศาสนธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้แล้วนี้โดย ไม่มีผิดเพี้ยนแต่ประการใด ให้ดัดแปลงกายวาจาใจของตนความประพฤติ ของตนให้เข้าร่องรอยแห่งศาสนา แล้วเราจะ มีความสงบร่มเย็นภายในจิตใจโดยลำดับเฉพาะอย่างยิ่ง การอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นในภาคจิตตภาวนา คือการอบรมด้วยสมาธิภาวนานี้เป็นผลประจักษ์ภายในจิตใจมากยิ่งกว่าผลอย่างอื่น คืออบรมใจของเราให้มีความสงบเย็น เช่นเรานั่งภาวนา บริกรรมคำใดก็ตาม เช่นพุทโธธัมโมสังโฆหรืออานาปานสติก็ตาม ให้มีสติกำกับรักษาอยู่กับคำบริกรรมนั้นโดยสม่ำเสมอจิตของเราเมื่อมีสติควบคุมใน การส่งสายไปทางอื่นไม่ให้ส่งสายไปทางอื่นแล้วย่อมจะเข้าสู่ความสงบ เมื่อจิตเข้าสู่ความสงบแล้วเราจะรู้สึกตัวของเราขึ้นมาทันทีว่าจิตของเราแสดงความแปลกประหลาด ในผลดีและเป็นมงคลขึ้นมาอย่างนี้ประจักษ์ใจ นี่ท่านเรียกว่าการอบรมใจให้มีความสงบเย็น ภายนอกก็ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเวลานี้ชาวพุทธของเรารู้สึกว่าเลี้ยวแหลกแหวกแนวไปทุกวันทุกวัน คำว่าถือศาสนาพุทธมักจะมีแต่ชื่อแต่นามเท่านั้น ผู้ปฏิบัติตามศาสนาพุทธเป็นบริษัทบริวารเป็นบ่อยของกิเลสไปเสียแทบทั้งนั้น โลกจึงได้สกปรกโสมม เพราะการประพฤติของชาวพุทธเหล่านั้นเอานำกิเลสไปเป็น เครื่องบังคับจิตใจกายวาจาความประพฤติหน้าที่การงานให้เลี้ยวแหลกแหวกแนวและให้สกปรกประจำตามกัน ผลที่ปรากฏขึ้นมาจึงทำให้โลกเดือดร้อนวุ่นวายเขาก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อนอยู่ที่ไหนเดือดร้อนไปตามๆกันเพราะพิษของกิเลส พาคนให้ทำชั่ว การทำชั่วไม่ใช่ของดี เป็นฟืนเป็นไฟเผาไหม้ตนเองได้เสมอไปท่านจึงสอนให้ระงับความชั่วอย่าได้พากันทำให้พากันระงับดับความชั่วทั้งหลายนั้นด้วยอรรถด้วยธรรม เป็นประจำใจอันนี้เป็นความถูกต้องดีงามสำหรับชาวพุทธเรา เมืองไทยเราเป็นเมืองพุทธแต่รู้สึกว่าจะเหลวแหลกแหวกแนวไปโดยลำดับความสกปรกโสมมจากความประพฤติการกระทำของแต่ละคนละคนไม่ว่ากว้างว่าแคบไม่ว่าสูงว่าต่ำมักจะเป็นเรื่อง